ชวบ เอ๊ะ ไอ้นี่มันตัวอะไรวะหลังเราเนี่ยสีแปลกๆหรือว่าจอของฉันจะ ใกล้พังแล้วอย่างนั้นเลย ไม่ใช่ตัวเกมเขาอัปเดตมานี่เป็นตัวไซนี่แบบนี้ครับวิ่งวิ่ง ใครแบบจำเจกับสีเดิมครับเขาจะมีสุ่มแบบใหม่นะนี่เป็นไซนี่นี่ผมได้มาดูกัน เป็นไงไม่ว่าจะเป็นเมทัลเกมอน X V มอนโหสีเขียวเลยเหรอแล้วก็เบิร์ดแรมอนม่วงปีดมาเลยครับและตัวอื่นๆอีกมากมายครับผมไหนๆเราลองสุ่มดิ เจอปะกจ้า ทัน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  เอาโอ้โหและใครที่เฝ้ารอนะครับว่าเฮ้ยเกมนี้มันมีการันตีหรือเปล่าครับนี่ครับดูหลอดข้างบนครับสุ่มไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆครับจะมีการันตีออกมา แล้วถ้าเกิดกดคำว่าโปรไฟล์ขึ้นมานะฮะจะมีตรงนี้ครับนี่เอาไว้แบบ วางตัวไงไว้อวดไงอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยมีตัวอะไรบ้างเซตที่เรามีนะอันนี้อวดเลยฮะ นี่ใส่นี่หมดเลยแล้วก็มีพวกแบบค่าต่างๆที่เราเล่นกันมานะฮะแล้วอัปเดท ล่าสุดเลยครับผมตื่นมาผมเจอตัวละครแบบนี้ อ้าวจริงๆมันต้องเป็นเวล100ไม่ใช่หรอ ทำไมรีอย่างนี้อ่ะตกใจครับไปดูกันว่าทำไมฮะผมไปที่ร้านชิปครับนี่เดี๋ยวเวล60นะ หลายตัวเลยครับโดนรีออกมาครับทำไมครับมาดูนี่ฮะนี่ครับผม โอ้เลเวล100ครับถ้าเกิดเราอัพเลเวล100ปุ๊บสามารถยัดชิปได้เพิ่มครับจริงๆแล้วยัดได้แค่5นะตัวนี้นะโอเคอัปเดตใหม่ก็คือสามารถที่จะสุดได้เลยนะฮะเหมือน secret นะโคตรดีฮะอย่ารอช้ายัดเนื้อไปเลยฮะ มาดูกันเลเวล100ปุ๊บจะมีช่องนี่5อันนะมาช่องที่6อุ้ยมาหาชิปยัดกันดีกว่า นี่เรียบร้อยส่วน rank อื่นครับก็มีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราเลเวล100ครับก็สามารถยัดได้6ช่องเหมือนกันและเรื่องของด่านครับผมนี่เขาอัปเดตมาแล้วฮะมีบอกการ drop ด้วยโคตรดีเลยนะอย่างเลเวล1ของแต่ละด่านนะครับผมนี่ครับก็จะ drop ประมาณนี้ไปกดดูได้นะครับนี่อย่างเช่นอันนี้ครับจะได้อันนี้นะแต่ถ้าเราเปลี่ยนแบบว่าเป็นยากขึ้นมานะครับในเลเวลเดิมนะก็จะ drop ประมาณนี้นี่มีชิปด้วยนะ โอเคมีชิป SS ด้วยว่ะอย่างเจ๋งเลยถ้าเราปรับเป็นนรกไปเลยนะฮะก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็โอกาสได้ชิปเนี่ยก็คือจะง่ายกว่าระดับยากอะไรประมาณนั้นนะไปลองเล่นดู อย่าไปรอครับผมลองก่อนเลย <laughs> ไป และอีกอย่างที่เราสังเกตนะครับผมก็คือ ไม่มีคูณ2ไม่มีการทำความเร็วเวลาเกิดขึ้นนะครับดูเวลาสิครับ ค่อยๆขยับแบบเวลาปกตินะฮะอันนี้ ก็พอเข้าใจเขานะครับก็คือเหมือนแบบว่าเขาแจกของไง มีการ drop ของมี drop ชิปอะไรเงี้ยถ้าเกิดเร่งเวลาก็จะเหมือนการปั๊ม ได้ไวนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะประมาณนี้ก็ผมก็พอได้นะครับผม น่าสนใจ และผมก็ได้เป็นจบแล้วครับผมมาดูกัน ฮึบฮึบ <laughs> โอ้ โอ้ไม่ได้ชิปว่ะ โอ้ได้น่องไก่แล้วก็เหรียญนะโอเคมันจะไปง่ายอะไรขนาดนั้น อ่ะ ไปกลับล็อบบี้ดีกว่า